ถึงเวลาของการรีวิวการเล่นเกมบน Acer Iconia Tab A700 แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอ Full HD นะฮะแต่ว่าเกมที่เล่นเนี่ยก็อย่างที่เห็นมันไม่ได้ รองรับ Full HD หรอกถ้าที่ผมดูก็น่าจะเป็น HD ธรรมดานะครับ ตัว เจ้านี่เนี่ยเป็น nVidia Tegra 3 นะครับฉะนั้นผมก็เลยโหลดเกม Shadowgun นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่รองรับตัว nVidia Tegra 3 มาเล่นนะ สังเกตว่า พอเป็น Tegra 3 เนี่ย พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ มันก็จะเยอะขึ้นธงเทิงรายละเอียดต่างๆของฉากเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้น เขาว่ากันว่า texture ในเกมนี้เนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชัน Tegra 3 เนี่ย texture จะละเอียดค่อนข้างละเอียดมากเลยนะครับ จะมีรายละเอียดให้เห็นเยอะมาก อย่างเช่นตรงเนี้ยปกติก็จะเป็นแค่ลังธรรมดา ตอนนี้ก็จะมีแบบลูกกระสุนอะไรให้เห็นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ particle ต่างๆ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ แล้วก็จากที่ เคยรีวิว ตัวที่เป็น nVidia Tegra 3 มาก่อนนะครับ นอกเหนือจาก เรื่องของ พวกนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีน้ำมีอะไรต่างๆ นี่ควันนะ นี่ควันแบบที่มันจริงจัง ธงที่ปลิวปลิวไสว นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็น transparent ในฉากต่อไปเราจะได้เห็นนะฮะที่เขาเรียกว่า console grade นะฮะกราฟิกนี่คือในเรื่องของ น้ำนี่มาดูนะฮะ คือถ้าเป็น ตรงนี้จะไม่เป็นน้ำนะครับ มันจะเป็นแค่ พื้นธรรมดาธรรมดาเฉยแต่ตรงนี้เราเป็นน้ำ จริงๆ ปกติที่น่ากลัวเนี่ยคือที่เราต้องเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมครับ คือ ตอนที่ ใช้ จอขนาดระดับ Full HD เนี่ย เราได้เห็นมาแล้วใน ตัว The New iPad นะครับว่าถ้าเกิดความละเอียดของกราฟิกมันสูงมากเนี่ย ผลที่ได้ก็คือ มันจะมีปัญหาในเรื่องของการเนี่ย render กราฟิกนะครับ เพราะว่ามันความละเอียดของกราฟิกจะต้องสูงตามไปด้วย แล้วทำให้มีปัญหา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถึงเป็น Full HD ก็ตามเนี่ย แต่ว่าการ render กราฟิกไม่มีปัญหาเลยนะครับ ยิงลงน้ำนี่แต่ละทีนี่โอ้โห น้ำกระเพื่อมจุ๊บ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 เลยเห็นไหม ถามว่าถึงระดับของ คอนโซลหรือยังของเครื่องคอมพิวเตอร์หรือยังนะครับ ก็ต้องบอกตรงว่ามันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าถึงขนาดนั้นเนี่ยไอ้ น้ำที่กระเพื่อมเนี่ยนะครับ มันจะไม่หยาบขนาดนี้ตรงนี้ผมยังถือว่าหยาบอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ ตัว Android Tablet อื่นๆละกันนะครับ แล้วรวมถึงตัว The New iPad เองเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า กราฟิกที่ได้มาเนี่ยมันทำได้ดีกว่าพอสมควรเลยนะครับ
Hell are these things? Sarah, I'm uploading a tissue sample through comlink.
ผม เปิด เสียงดังสุดแล้วเนี่ย ได้ในระดับหนึ่งนะฮะลำโพงเนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ด้านหลังนี้ 2 อันเป็นสเตอริโอนะครับ ผลก็คือเสียงไม่ได้ ดังมากขนาด แบบสุดๆนะก็แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าจากการเดินไปเดินมาในจอนะครับ การเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ย ก็ถือว่า โอเคแหละนะครับ
On an elevator.